ธนบัตรชนิดห้าร้อยบาทแบบนี้แบบที่สิบห้าจะเป็นยังยังใหญ่อยู่ยังเป็นจัมโบ้ เนี่ยค่ะ สิบสิบเอ็ดสิบสอง โอ้ยสิบ สิบเอ็ดใหญ่กว่าอีกเนาะ สิบเอ็ดใหญ่กว่าสิบสามอีก ธนบัตร ชนิดราคาห้าร้อยบาทแบบอ้าวต้องแบบที่สิบเอ็ดก่อนสิอันนี้สิบสามที่หลังอันนี้ค่ะธนบัตรชนิดราคาห้าร้อยบาทแบบที่สิบเอ็ดคือเป็นห้าร้อยใบแรกของรัชกาลที่เก้านะคะป้านาถเนี่ยเห็นไหมคะป้านาถ ดูในรูปอะป้านาถมองไม่เห็นเส้นรอยพับหรอกอันนี้รอยพับแบบพับจนจนแทบขาดอะนะคะแต่ถ่ายรูปมาป้านาถมองไม่เห็น ป้านาถตาไม่ดีเองเนาะไปโทษใครเขาก็ไม่ได้อันนี้เขารอยพับแบบพับเก่ามากอะจนจนแบบเกือบขาด นะคะ ก็โอเคไม่เป็นไร อันนี้ป้านาถให้เขาไปห้าร้อยห้าสิบก็แค่ห้าสิบบาทเองเนาะให้กันมากกว่านั้นยังให้กันเลยเนาะค่ะ เป็นธนบัตรใบแรกของอ่าห้าร้อยแรกของรัชกาลที่เก้าเป็นแบบที่สิบเอ็ดด้านหลังเป็นพระปรางสามยอดจังหวัดลพบุรี ด้านหน้าก็จะมีเนี่ยค่ะครุฑครุฑสมัยขอม เนี่ยค่ะครุฑนะคะครุฑครุฑสมัยขอมขอมปราสาทเมืองลพบุรีอะค่ะ ธนบัตรแบบที่สิบสาม ห้าร้อยแบบที่สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ไปสิบสองไม่มีนะคะสิบเอ็ดสิบสองไม่มีห้าร้อยค่ะ สิบสองมีแค่แบงค์ร้อยสิบสองนะคะอันนี้สิบเอ็ดสิบเอ็ดแล้วก็มาสิบสามสิบสามนี่ก็ยังจัมโบ้อยู่ยังใหญ่อยู่นะคะอันนี้จะเป็นหมวด ต้นด้วยนะคะเห็นไหมคะศูนย์ เอ กอไก่ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะใบนี้เนี่ยขายได้มีราคาแต่ณปัจจุบันนี้ไม่มีความหมายอะไรเลยนะคะดูสิจากที่เคยขายดีขายได้เป็นมีราคาแพงๆแต่ณปัจจุบัน เอ่อด้วยความที่
เอามีตัดปาก
นักสะสมเขาอิ่มตัวกันแล้วมั้งหรือจะยังไงก็ไม่รู้นะด้วยความที่
ไม่อยากตอบ
ขายไม่ดีขายไม่ได้นักสะสมไม่นิยมแล้วนะคะไม่นิยมแล้วนะคะศูนย์ เอ กอไก่เป็นธนบัตรหมวดต้น
ถ้าเป็นคนอื่นกูตอบแล้วแบบถ้าทำเรื่องมาแพงไม่ดีไม่ดีกว่า แต่นี่ไฟแต่มึงมึงหนีแบบวิ่งจัดเลยนะ
รุ่นนี้เขาจะมีที่หายากคือลายน้ำสมเด็จย่าที่ลายน้ำอยู่ตรงนี้นะ ลายน้ำสมเด็จย่าจะมีราคาก็มีส่วนต่างนิดหน่อยอะค่ะไม่เยอะนะคะอย่างถ้าไม่ไม่ผ่านใช้เลยก็ได้สักห้าสิบบาทโดยประมาณสวยๆอะนะคะแต่ถ้าผ่านใช้สภาพนี้ก็เท่าหน้าแบงค์ไม่มีไม่มีอะไรเลยนะคะก็เหมือนกันเนี่ยค่ะแบบที่สิบสี่ สิบสามสิบสี่สิบห้า ประมาณนี้ค่ะโอเคเนาะ ปนักรีวิวการรับซื้อธนบัตรให้รับชมกันทั่วนแล้วเนาะเอาแค่นี้ก็จบแค่นี้กันก่อนค่ะ